ถ้วยแล้วค่ะ
กินมันแซ่บ
เออ
เออป้อนหมูว่ะ
กับเขาท่านผู้ชม สวัสดีครับผม <coughs> พ้อกัน <coughs> ยามมืด กินข้าวแลงท่านผู้ชม เออ เป็นจังไดมาดาม
อิ่ม
อิ่ม เออ คุณเด้เพิ่นกินน้ำเก๊กฮวยเพิ่นได้มาดาม
น้ำเก๊กฮวย
เออ เจ๊บ่จะแก้วบ่น้ำเก๊กฮวย
กินของหวานเลยเด้บอกโม่
โอ้ คนน่ะ เออ ไออยู่ในตู้
เออ มันเย็น
มาดาม
จ้า จ้า
อยู่ในตู้ อยู่ในช่องฟิตท่านผู้ชม
ตู้เย็น
เอาขึ้นหมดแล้ว
รอสักครู่
รอสักครู่ น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย รอสักครู่
โอ้ รอสักครู่ก่อน
มาดาม
นะ
ขับรถไหวบ่ล่ะ
ไหว ไหว ไหว
บ่ไหวเจแล้วจะได้ขับไปได้เจแล้วห้องแผนก
ไหวอยู่ ไหวอยู่
20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่เจ
โอ๊ย ขี่ 20 มาได้ยังนี่
เอ้า เด็กน้อยปั่นจักรยานก็ยังแซงแล้วเนาะเจ โดยต่อสุมือแล้วขับเร็วแล้ว
โอ้ย วะ
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดียามค่ำนะครับ ยามมืดนะครับ คืนวันที่ 19 ตุลาคม 2567 อยู่บ้านบ่าวเฒ่าพี่น้อง มื้อนี้
มากินบุญบ้าน
งานบุญ บุญกฐินท่านผู้ชม มื้อนี้มื้อกินลาบกินข้าวปุ้นนะครับ คืนวันที่ 19 นะครับท่านผู้ชม วันที่ 20 จะเป็นมื้อบุญนะครับ พูดนะครับ มาดามเพิ่นว่าจะพามากันสามสี่คน เพิ่นมากันสองคนหนึ่ง เออ พูดนะ เทิงลาบ เทิงก้อย เทิงข้าวปุ้น ใส่มาดามเปิดหม้อ มาดามคนน้ำข้าวปุ้นให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งแหน่
โอ้ย น้ำข้าวปุ้นอร่อยมากของ
อันนี้สูตรทางเหนือน้ำข้าวปุ้น ฝีมือตาวิน
คุณน่ะ ไก่บ้านด้วยคุณน่ะ
ไก่บ้านท่านผู้ชม คุณน่ะ ใส่ปู
เดี๋ยวจะห่อกลับบ้านด้วย ห่อกลับบ้านครึ่งหม้อ
ครับ
ได้ ได้
ฝากไปให้ไอ้ยายสมน้ำ มาดาม จ้ะ ฝากไปให้คุณแม่ จ้ะ ฝากไปให้ยายสมน้ำท่านผู้ชม
จ้ะ
เอาไปอุ่นแล้วกัน
อุ่น เดี๋ยวเปิดแก๊ส
อีหยัง
จะกินอีกแล้ว จะกินข้าวปุ้นอีก แม่หมูสดอีก อ่ะ สวัสดี อ่ะ สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับทุกคนครับ อ่ะ สวัสดีมาดาม
สวัสดีค่ะ
มาดามคือส่งท่านผู้ชมอารมณ์ดีดี
อารมณ์ดีแล้วช่วงนี้
เออ ช่วงนี้ไปบ้านเลี้ยวเบิ่งประตูบ้านสีม่วงกันล็อกตลอด จักไปเลาะใสพูดน่ะ
บ่ค่อยอยู่เฮียนบ่
เออ เพิ่นหมาน เพิ่นหมาน
บ่ค่อยอยู่เฮียนบ่ซุมื้อ
เพิ่นหมานจะดีใจนำมาดามอยู่ท่านผู้ชม
ให้หมานแน่เถอะ สามงวดแล้วนั่งซอกมอก
นั่งซอกมอกอยู่ แต่ว่าเราถูกสุงวดที่ท่านผู้ชม แต่ว่าบางงวดเราเอาแตะบน บ่ได้เอาล่าง บางงวดเราเอาล่างไปบนเนาะมาดาม งวดเมื่อกี้ก็เลยเป็นของเรา สามเลขท้ายสามตัว งวดที่แล้วบ่าวเฒ่าได้เฮ เลขหน้าเนาะ มาดามได้เฮ 493
ซื้อนำเจ
เออ ซื้ออยู่แผงเจ
จ้ะ
พี่น้อง
เจเพิ่นหยิบให้
แผงเจงวดนี้บ่แน่บ่าวเฒ่าอาจได้จับรางวัลที่หนึ่ง
สิซื้อนำเจอยู่เด้อ
เออ
เพราะว่า
โอ้ย ท่านผู้ชม
แม่น
เออ เจเพิ่นเลือกให้แม่น
แผงเจมาแล้ว รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
จ้ะ
งวดนี้จะเป็นของบ่าวเฒ่า
เฮ้ย บ่าวเฒ่าว่าซั่นนี่บอกเต็มปากเลยกิน
วันนี้บ่าวเฒ่าจะเมาคนเดียว
เออ เมาคนเดียว
เอานำ <coughs> น้ำยังก่อน
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยอยู่ในไอ้ช่องฟรีซมาดาม เดี๋ยวเอามาเติม
กินให้มันเบิดพุ้นล่ะจังสิเมือ
เออ
บ่เบิดบ่เมือ
บ่เบิดบ่เมือ
เออ
แล้วเจ้าจะไปอุ้ม
มื้อนี้มากินบุญบ้านบ่าวเฒ่า ต้องเอาอิ่มๆ มื้อนี้
ผักกะหลายท่านผู้ชม
ผักกะหลายพุ้นน่ะ
กินกันบ่หลายคนท่านผู้ชมพุ้นน่ะ สายจุบ่ค่อยมีไผสายจุเนาะ แม่หมูจุให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งดู
จุอยู่ ฮะ จุอยู่
จุไอ้ตับดู เอามาดามจุดู
แต่ว่าตับก็บ่
เอาแม่หมู
บ่ ตับบ่เป็น เอานี่
แม่หนูมันอะไรเขาเอิ้นว่าหยังไงนะ
อันนั้น 30 กีบ
อันนั้นบ่แม่น
คันไทนา
คันไทนา
เอาท่านผู้ชม บ้า แม่หมูเราก็จุอยู่ตัวนี้ เจบ่จุบ่
บ่ เจบ่
มาดามจุบ่
จุ จุ
เอาจุให้เอฟซีเบิ่งดูมาดาม
จุแซ่บเด้อข่อย
เอาคือบ่ซี้นใส่น้ำเนี่ย
ตวย ตวย ตวย
เอาซี้น เอาซี้น เอาตอนซี้นจุ
เอาตอนซี้น ไปได้ตอนซี้นเด้อ
นี่
มาดามแล้วมา โอเค เลิศมาก
บุ้ย เพิ่นกินหยังกะแซ่บดอกช่วงนี้ อ่ะ ท่านผู้ชมมากินข้าวนำกันนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 20 ตุลาคม 2567 นะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับ จะพาไปรับชมนะครับ อ.ชมพู่นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 งวดที่ผ่านมา สามตัวแตก 296 นะครับท่านผู้ชม เอฟซีก็รอ ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ เพิ่นนัดคืนนี้แหละครับ เดี๋ยวจังไปฟังจากปาก อ.ชมพู่นะครับ เอามากินบุญนำกันนะครับ
อิ่มมื้อนี้
อิ่มแม่นมาดามมา <laughs> เอานะครับ คุณนะท่านผู้ชม โอ้ บ่ค่อยมีสายจุ ต้มกระแซบ
จานบ้านบ่าวเฒ่าสีชมพูคนนั้นแหละ
อันนี้
จานโสด จานใส่โสด
ถ้วยจานเอฟซีเพิ่นนะครับผม เอฟซีจากเพิ่นเป็นโรงงานพลาสติกจากสมุทรสาครนะครับ ขอบคุณเพิ่นนะครับ เพิ่นส่งมาให้แต่โดนแล้วครับผม เพิ่นส่งไอ้ไปทำบุญนำ แล้วเพิ่นก็บอกว่าบ่าวเฒ่าไปใส่นำแม่เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ได้ใส่ของเพิ่นอีหลีท่านผู้ชมนะ เพิ่นมีโรงงานพลาสติก จานเพิ่นก็งามๆ ถ้วยจาน
มาได้ทางใดก่อน
ลงจากสมุทรสาคร แม่นครับผม เอานะครับ บ่าวเฒ่ากัลุยต่อก่อนท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นกลัวให้บ่าวเฒ่า
เอาอีกแล้ว โอ้ เจก็ได้ ที่แม่นลูกดูดิ
ลุกเข้าครัวบ่ไกลดอก อุ้ย มักแต่ชุดเจแล้วมื้อนี้ ชุดเดรสสีลาย
ลายสก๊อตเหรอ
ชุดเดรสสีลาย
น่ารักที่มันใจสิ น่ารัก
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 19 ตุลาคม 2567 นะครับ บุญบ้านท่านผู้ชมนะครับ บุญกฐินนะครับ มื้อนี้มื้อกินข้าวปุ้นกินลาบนะครับ มาดามเพิ่นก็มากับเพื่อนกลับแล้วนะครับ เอฟซีรอถามกันมาเยอะนะครับ อ.ชมพู่นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ตอนนี้ อ.ชมพู่อยู่ในสาย คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 20 ตุลาคม 2567 นะครับ เพราะว่าดึกแล้วนะครับ เอฟซีบางท่านเพิ่นอาจจะพักผ่อนนอนแล้ว เอามาฟังมาชมนำกันครับ สวัสดีครับ อ.ชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บ่าวและเอฟซี คุณพ่อคุณแม่และน้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ
ครับผม
ไงบ้างคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ
มาสามตัวโต๊ด
อ.ชมพู่ก็ดีใจ ใช่ค่ะ
ดับก็อยู่อยู่นะ
อยู่ค่ะ
ครับดับก็ดับอยู่นะครับท่านผู้ชม
มันก็เนาะเม็ดเดียวอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมพี่บ่าว ก็ส่วนใหญ่ที่ผู้มองแล้วอ่ะก็เอา6นี่ เขาจะไม่รักกันเพราะฉะนั้นเราก็จวดจ้ากับ3ตัวมันอร่อยกว่าแซ่บกว่า2ตัวผู้ว่านะ
โค้งสุดท้ายอชมพู่ฟันธงให้หางเดียว296นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นะครับถ้าเป็น962นั้นได้เฮกัน เต็มๆอันนี้ก็มาถือว่ามา3ตัวนะอชมพู่นะ
ใช่บางคนเขาก็แบบ6ประตูกัน มาให้หลุดเลยนะฮะเอาใหม่ค่ะคนที่ไม่ได้โชคได้ลาภก็ดูชุดเต็มไปก่อนนะคะ
ชุดเต็ม
นะพี่บ่า
อันนี้อชมพู่จะให้ชุดเต็มต่องวด
ใช่ค่ะชุดเต็มไปก่อน
ครับ เห็นอชม
เดี๋ยว
ครับ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยครับผม
พี่บ่าวพูดเลยค่ะเชิญกันค่ะ
เห็นอชมพู่บอกว่าจะมีอะไรแจ้ง FC นะครับผม
อ๋อ อย่างอชมพู่นะคะอชมพู่อยู่ในสายบุญนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่คนได้เคยติดตามหรือฉายาอชมพู่อยู่นะอชมพู่ก็คิดว่าคงจะได้ยินและได้เห็นได้ฟังกันนะคะก็เนาะอชมพู่ก็ตอนนี้อชมพู่สร้างกำลังสร้างทั้งห้องน้ำนะคะแล้วก็หลังคาแม่ตะเคียนแล้วก็เทพื้นยังไม่ไปถึงไหนเลยเนาะอชมพู่ก็วางแนวทางเพื่อจะ แบบว่าเนาะแต่แล้วก็แนวทางของอชมพู่พยายามเน้นชัดติวเข้มให้เลยนะคะงวดนี้งวดวันที่1นี้ก็คิดว่าเนาะแตกแน่นอน
ครับ
ก็ดูชุดเต็มกันไปก่อนนะคะถ้าเกิดใคร จะร่วมทำบุญกับอชมพู่เชิญค่ะนะ
ครับ
เดี๋ยวอชมพู่ วางแนวทางเสร็จอชมพู่จะให้หมายเลขโทรศัพท์เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
เอาบอกเบอร์ก็ได้ครับเบอร์อชมพู่บอกเบอร์เลยก็ได้ครับผม
เอาได้เลย080นะคะ3040นะคะ955
ครับ
080-304-0955นะคะ
ครับโทรหาอชมพู่ได้
ได้เลยค่ะได้ทุกเวลาค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
เอา นะครับ
เอาเลยค่ะ
เป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่นะครับผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่งวดวันที่1พฤศจิกายน2567นะครับผมถ้าผู้ใดชอบมักเราก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าไม่ชอบ ก็ดูเฉยๆนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาเลยครับ
วิ่งบนค่ะ 8 กับ 3นะคะ
วิ่งบน
8 กับ 3ค่ะ
วิ่งบน8กับ3
ใช่ค่ะหลักร้อย
ครับ
0 3 4นะคะ
หลักร้อย034ครับผม
ค่ะงวดที่ผ่านมาก็เนาะไปหลักหน่วยเฉยเลยก็ยังดีก็ยังได้โต๊ดกันเนาะ
ครับ
เอาจับคู่เลยค่ะ
งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งก็มา6อยู่นะ
ใช่ค่ะมาค่ะมา
ครับ
ค่ะ จับคู่ค่ะพี่
ครับ
63
ครับ
93
63
93
93ครับ
83
83
89ค่ะ
89ครับผม
ค่ะ
ครับ
หลักร้อยนะคะหลักร้อย
ครับ
อชมพู่ตอนนี้อชมพู่จะให้เน้นไปทาง0 กับ 4นะคะ
ครับ
ก็0 0 6 3 0 8 9
063
0 8 9
089 ครับ
4 6 3 4 8 9ค่ะ
463อ้าว463
ใช่ค่ะ489ค่ะ
ครับนะครับ 489
นะ ใช่ค่ะเอาชุดเต็มกันไปก่อนนะคะ
ครับผม เด่นคู่ไหนเน้นตัวไหนครับอชมพู่
ตอนนี้ผู้จะยังไม่เน้นให้นะคะผู้กะว่าให้ไปดูกันเป็นออเดิร์ฟกันนะคะแล้ว
ครับ
ก็ผู้จะให้โค้งสุดท้ายอย่างที่ผ่านๆมานะคะจะให้ฟันเม็ดเดียว
แต่ไม่มีเด่นคู่ไหนเผื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยครับอชมพู่ เพราะกว่าจะฟันธงก็
เด่นแล้ว
ใกล้แล้วนะครับเผื่อว่ามีตัวที่อชมพู่ชอบเผื่อ FC เขาชอบก็จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
เอาน่ะพี่บ่าวเอาไปจับลอตเตอรี่2ตัวล่างดีกว่าไหมคะ
ครับ ชุดล่างครับผม
ใช่
ครับ
ชุดล่างไปเลยค่ะชุดล่างวิ่ง5นะคะ
ครับวิ่งล่าง
เลขประจำตำแหน่งพี่เลย
ครับ
นะคะ50
50
52
52
59ค่ะ
59
ใช่ค่ะถ้าถาม
สามคู่เลยครับ
ใช่3คู่เองค่ะ
อ้าว
นะคะ
มีแต่เลขประจำบ่าวเท่าเลยแล้วเนี่ย
ใช่มันมาแต่แนวเนี้ยมันคำนวณออกมาได้ผู้คิดว่างวดนี้ เผลอล่างบนนะคะ
มีตัวเน้นไหม
อ่าฮะ
หรือเอาสามคู่นี้ไปเลย
ก็ เอา3คู่นี้ไปจับจองลอตเตอรี่ได้เลยไม่งั้นก็รออชมพู่ก่อนก็ได้ว่าอีกไม่กี่วันอชมพู่จะฟันให้โค้งสุดท้ายแบบว่าชนิด
ครับ ครับ
ไฟกระพริบเลยค่ะนะคะ
ครับ อ่ะมาดูด้วยกันครับเดี๋ยวให้อชมพู่บอกชุดดับให้ด้วยนะครับเอามาดูด้วยกันครับผม
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมอชมพู่อยู่ในสาย อันนี้นะครับงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายอชมพู่ฟันธงให้หางเดียว296นะครับมา3ตัวโต๊ดนะครับท่านผู้ชมชุดจับคู่2ตัวไม่เข้านะครับผมแต่ชุด3ตัวเข้านะครับวิ่งบนก็มา6นะครับ มา6แต่2นี่ไปอยู่หลักร้อย <laughs> ไปเน้น96นะครับอชมพู่จับหลักร้อย2ใส่ก็เป็น296นะครับ ก็มา3ตัวนะครับแต่ไม่ใช่3ตัวตรงนะครับอันนี้เป็นชุดที่อชมพู่ให้ต่องวด นะครับชุดให้ต่องวดนะครับ อันนี้ชุดดับก็ดับอยู่นะครับชุดดับก็ดับอยู่นะครับท่านผู้ชม ดับอยู่ นะครับชุดดับงวดนี้ครับอชมพู่
ดับบนทุกหลักหนึ่งนะคะ
ครับ
ดับบนทุกหลักหนึ่ง
ครับ
ดับบนเฉพาะหลักหน่วยนะคะแค่หลักหน่วยนะคะ
ครับ
ศูนย์ค่ะ
ครับผม
ศูนย์นะคะ
ครับ
ดับล่างทุกหลักหกค่ะ
ครับ
จับคู่ล่างไปกลับนะคะ ไปกลับ
ครับ
10 55
ครับ
93
ครับ
42
ครับ
17
ครับ
48
ครับ
87 02 79 31 80 19นะคะ
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อชุดดับนะครับ
ดับ
มีโอกาสมาได้ถ้าใครชอบนะครับไปตรงชุดที่ชอบตรงเลขฝันอชมพู่ก็บอกว่าจัดเลยไม่ต้องสนเลขดับ นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่อชมพู่ให้ลงตามสูตรนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ได้บอกว่าดับอยู่ทุกงวดนะครับปีนี้หลุดมาแล้วกี่งวดอชมพู่
จับคู่ล่างสองค่ะ
ดับจับคู่ล่างสองงวดดับไม่อยู่
นะและดับทุกหลักก็สองนะคะ
ครับ
ดับข้างบนทุกหลักก็สองเหมือนกันนะคะ แล้วก็หลักหน่วยนี่รู้สึกจะสามนะคะ
เอานะครับ
สำหรับปีนี้นะคะ
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อชุดดับอชมพู่เอาชุดเด่น นะครับชุดดับเราไม่ต้องสนใจมาสนใจชุดเด่นนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เด่นบนวิ่งบน8กับ3หลักร้อย0 3 4นะครับจับคู่6 3 9 3 8 3 8 9 4คู่นี้นะครับผม เด่นทุกตัวนะครับรอฟันโค้งสุดท้ายนะครับชุด3ตัว0 6 3 0 8 9 4 6 3 4 8 9ชุด3ตัวหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่วิ่งล่าง5อชมพู่บอกว่า50 52 59เลขชอบประจำบ่าวเฒ่าน่าจะมาอีก <laughs> เอา
ใช่น่าจะมานะคะ
ง วดนี้ผมว่าจะทิ้ง50อยู่นะว่าจะไม่เอาลอตเตอรี่50นะ
ก็ลองดู
เอา
ก็ลองดูนะคะ
แคปหน้าจอท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่กันเลยค่ะ
ครับผม ใครเลขได้เลขเด่นมาตรงกับเลขดับก็จัดไปเลยใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะ จัดเลยค่ะ
เอาอชมพู่
เลขดับในกองสลากไม่มีค่ะ
อชมพู่ อ่ะ เบอร์โทรอชมพู่อีกรอบหนึ่ง
เบอร์โทรของอชมพู่นะคะ 0803040955 นะคะ
เอานะครับ ตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายจะฟันให้หางเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะ หางเดียวค่ะ จะวงกลมให้หางเดียวเลยนะคะ เม็ดเดียวเลยค่ะ อาจจะแบบจะมีเพิ่มหรือจะอะไรเดี๋ยวเห็นค่ะ
ครับ
พี่บ่าวสะดวกวันไหนนะคะ กิ้งก้างมาหาอชมพู่ได้เลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ อชมพู่
พร้อมและเต็มที่เลยค่ะ สำหรับโค้งสุดท้าย คุณพ่อคุณแม่เขาก็คงจะรอฟันโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับ อชมพู่ สามคู่นี้ล่าง หาลอตเตอรี่ไว้เลยใช่ไหม
หาเลยค่ะ
50
หาเลยค่ะ
50 52 59 นี้เอาไว้เลยใช่ไหม
เอาไว้เลยค่ะ จัดหนักหน่อยก็
จัดไว้เลย
เนาะ ตัวกลางเลยค่ะ เอาตัวกลางค่ะ
เผื่อได้ทำบุญร่วมกับอชมพู่นะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ทำบุญกันค่ะ
เผื่อได้ทำบุญกับอชมพู่ครับ
ใช่ค่ะ
เอา บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนเท่านี้ครับ อชมพู่
ค่ะ
ครับ
วันโค้งสุดท้ายรอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณอชมพู่นะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับท่านผู้ชม <coughs> กินข้าวอิ่มมื้อนี้นะครับ <laughs> บุญนะครับ กินข้าวปุ้น กินลาบนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ผู้สู่คนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าฝากแจ้งนะครับ บ่าวเฒ่าไม่มีเพจนะท่านผู้ชมเด้อ บ่าวเฒ่าไม่มีเพจนะครับ มีแต่ช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับ มีแต่ช่อง YouTube อย่างเดียว เพจไม่มีนะครับ ถ้าเห็นเพจเห็นรูปบ่าวเฒ่านะครับ เพจปลอมเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าไม่มีเพจนะครับ ฝากแจ้งนะครับ FC นะครับ ทุกท่าน บ่าวเฒ่าไม่มีเพจนะครับผม มีแต่ช่อง YouTube นะครับ มีช่อง YouTube สองช่องนะครับท่านผู้ชม เอา นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ